ก็สำหรับทองวันที่ 15 นะครับ วันพฤหัสนะครับ มาวิเคราะห์กัน ตอนนี้คือทองยังเด้งไม่เยอะนะฮะ เป็นเทรนลงอยู่แต่ว่ายังเด้งไม่เยอะ มีโอกาสขึ้นมาอยู่ที่แนวต้าน 2 อันนี้ คือ 2001 กับ 2009 นะครับ มีโอกาสขึ้นนะครับ <coughs> ขึ้นเพื่อลงต่อนะ ก็ยังคงวิเคราะห์เหมือนเดิม ก็คือต้องทะลุไฮเท่านั้น ถึงจะขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นเทรนลงชัดเจนนะ โดยที่มีการเด้งที่ยังไม่เยอะนะ แนวรับถัดไปก็คือ 1973 ครับ 1986 ที่มันมาอาจจะมาแบบที่เดิม แล้วเด้งขึ้นนะครับ วันนี้น่าจะนี่แหละ ขึ้นมาชนแนวต้านตรงนี้กับตรงนี้นะ เมื่อวานยังไม่ไปไหนครับ ไซด์เวย์เนาะ ก็ยังคงวิเคราะห์ตามเดิมนะครับ กราฟยังไม่ไปไหน เนื่องจากมีแรง sell เยอะแล้ว กราฟก็เลยแบบอาจจะยังนิ่งอยู่ sideway อยู่ เพื่อรอเคลื่อนที่ไปอีกทีนึงนะครับ ก็เด้ง sell ยังเด้ง sell อยู่ เอาอิงกับหน้าเทรนนะ ไปตามเทรนนะครับ เด้ง sell